Hotline Thailand เป็นรายการที่เหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
Hotline Thailand ทุกข่าวคือความจริง
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะได้เวลามาพบกันเช่นเคยกับ Hotline Thailand ทุกข่าวคือความจริงทางททบห้าทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เก้านาฬิกาสามสิบห้านาทีค่ะเริ่มกันที่ช่วงสีสันแห่งกองทัพนะคะวันนี้เราไปติดตามความเคลื่อนไหวกับการตรวจเลือกทหารกองเกินเข้ารับราชการทหารกองประจำการประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก กันค่ะ
สีสันแห่งกองทัพ สนับสนุนโดย ใหม่โคโรล่าอัลติส เร้าใจเต็มสมรรถนะ กรุงกวี แผ่นดินสีเขียวนับพันไร่ ใกล้ใจกลางกรุง สีสันแห่งกองทัพวันนี้เราไปกันที่งานแถลงข่าวการตรวจเลือกทหารกองเกิน เข้ารับราชการทหารกองประจำการประจำปีสองพันห้าร้อยห้าสิบหก
เจ้าหน้าที่วัดดูอะไร
โดยมีท่านพลเอกจิรเดชโมกขสมิทผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบกให้เกียรติเป็นประธานพร้อมด้วยนายทหารชั้นผู้ใหญ่จากกองทัพเรือกองทัพอากาศและสื่อมวลชน
คนเดียวเนี่ยไม่สามารถทำได้ครบวงจรไม่ใช่ คือไป
ร่วมรับฟังและตอบข้อซักถามถึงเกณฑ์ในการตรวจเลือกทหารกองเกิน
ปีนี้ผมว่าอาจจะมากกว่านะครับอาจจะมากถึงสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยซ้ำไปเพราะว่า
ณ หอประชุมกองทัพบกเทเวศค่ะสำหรับในปีนี้ผู้ที่อยู่ในข้อกำหนดเข้ารับการตรวจเลือกคือทหารกองเกินที่เกิดในปีพุทธศักราช
ปัจจุบันเนี่ย ความคิดนี้แนวคิดนี้มามาโดยตลอด
สองพันห้าร้อยสามสิบห้า และผู้ที่เกิดระหว่างปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ดถึงปีพศ
รับรองว่าเรา รักษา
สองพันห้าร้อยสามสิบสี่
มีมีท่านใดที่จะเพิ่มเติมไหม
ที่ยังไม่เคยเข้ารับการตรวจเลือกมาก่อน และทหารกองเกินที่ต้องเข้ารับราชการทหารกองประจำการ จะมีสิทธิได้รับเบี้ยเลี้ยงและเงินเดือน รวมถึงสิทธิในการสอบเข้าเป็นนักเรียนนายสิบ นักเรียนจ่าทหารเรือ หรือสอบบรรจุเข้าเป็นนายทหารประทวนสังกัดกองทัพบกและกองทัพอากาศ ตลอดจนสิทธิในการศึกษานอกโรงเรียน และฝึกอาชีพในหน่วยทหารอีกด้วยค่ะ
แต่ปัจจุบันเนี่ยแนวโน้มเนี่ย
ซึ่งบุคคลดังกล่าวต้องมารับหมายเรียกในวันที่หนึ่ง
ห้องน้ำห้องส้วมเนี่ยแล้วก็ชี้แจงให้นะครับ
ถึงวันที่สิบสองเมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก
อย่าง เป็นหน่วยทหารสีขาวนั่นคือหน่วยทหารซึ่งป
ตามภูมิลำเนาของตนเอง นอกจากนี้ทางกองทัพบกได้เน้นย้ำถึงความบริสุทธิ์ยุติธรรมในการตรวจเลือกทหาร
ที่ผ่านมาเนี่ยบางท่านเนี่ย
และใบรับรองผลการตรวจเลือกที่ถูกต้องว่าจะได้รับจากประธานกรรมการตรวจเลือกในวันตรวจเลือกเท่านั้นค่ะ
Hotline Thailand.
Hotline Thailand เป็นรายการที่เหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
Hotline Thailand ทุกข่าวคือความจริง
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ Hotline Thailand ทุกข่าวคือความจริงทางททบห้าทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เก้านาฬิกาสามสิบห้านาทีค่ะ
สีสันแห่งกองทัพ สนับสนุนโดย All New Vios Have It All สีสันแห่งกองทัพวันนี้เราไปกันที่โรงเรียนวัดน้อยนพคุณ ซึ่งใช้เป็นสถานที่ทำการตรวจเลือกทหารกองเกินเข้ารับราชการทหารกองประจำการ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ของเขตดุสิตกรุงเทพมหานครค่ะ โดยมีท่านพลเอกจิรเดชโมคสมิทผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบก พร้อมคณะเข้าตรวจเยี่ยม ซึ่งในการตรวจเลือกในวันนี้มีชายไทยที่อายุครบเกณฑ์การตรวจเลือกกว่า ห้าร้อย คน มาเข้ารายงานตัวต่อประธานกรรมการการตรวจเลือก และได้ผ่านขั้นตอนกระบวนการคัดเลือก ตั้งแต่ตรวจสอบรายชื่อ พิมพ์ลายนิ้วมือ และสแกนบัตรประจำตัวประชาชน ตลอดจนการตรวจร่างกายเพื่อแยกประเภทของบุคคลที่มีร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง และผู้ที่ยังมีอาการป่วยอยู่ออกจากกัน เพื่อนำผู้ที่มีร่างกายเป็นปกติมาวัดขนาดรอบอก และส่วนสูงตามกฎกระทรวงประกอบพระราชบัญญัติการรับราชการทหารปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด เพื่อรอจับฉลากเข้ากองประจำการ ซึ่งถือเป็นขั้นตอนสุดท้ายค่ะและในแต่ละขั้นตอนก็จะมีเจ้าหน้าที่ทหารเป็นผู้ตรวจสอบเอกสารต่างๆอย่างละเอียด และเป็นไปอย่างบริสุทธิ์ยุติธรรมค่ะ
เป็นเรื่องที่ดูแล้วเรียบร้อยดีไม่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 มีอะไรที่เป็นที่ผิดสังเกตครับปีนี้เราพยายามทำให้มันโปร่งใสที่สุดแล้วก็มีความ ยุติธรรมที่สุดพยายามที่จะ อุดช่องว่างต่างๆ ที่อาจจะทำให้มีคนไปหลอกลวงประชาชนได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งการตรวจในการตรวจเลือกใน เขตดุสิตนี่ เราจะออนไลน์กับทางกรมการปกครองด้วย เพราะฉะนั้นข้อมูลที่ทำการตรวจเลือกในวันนี้จะเข้าไปสู่ระบบของกรมการปกครองทันทีข้อมูลเหล่านี้จะถูกแยกออกไป เป็นรายบุคคล คือถ้าหากว่าเมื่อไหร่ก็ตาม ทหารกองเกินที่มาตรวจเลือกในวันนี้ไปติดต่อที่อำเภอหรือว่านำบัตรไปอัปเกรดข้อมูล ข้อมูลการตรวจเลือกก็จะอยู่ในบัตรประชาชนหรือว่าในสมาร์ทการ์ดของแต่ละคนเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะมาใช้สดสี่สามนี่ก็บางทีก็จำเป็นน้อยลงมากแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ทั่วประเทศครับ
Hotline Thailand.